โหเย็นครับมืดค่ำวันนี้ฝนตก โทรศัพท์ก็มัวๆหน่อยนะ กับงานวางเครื่อง แจ๊ส จี ดี นะครับวันนี้ความคืบหน้าก็คือเปลี่ยนแท่นเครื่อง เพราะว่าทำวันนี้ทำเอ่อ Isuzu D-Max หนึ่งคันนะครับเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดโบเลยควันขาวมาเลย แล้วก็เปลี่ยนลูกหมาก ปีกนก Camry สี่ เอ ซี วี สี่สิบ นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์สองคันวันนี้ Isuzu D-Max กับ Camry นะครับ เอ ซี วี สี่สิบ สองคันทั้งวันเลย แต่แต่ตอนเช้าๆเนี่ยก็คือได้มาเปลี่ยนแท่นเครื่องแจ๊สก่อนรอลูกค้ามานะครับ อันนี้ที่เขาเปลี่ยนติดรถมานี่เป็นของเทียมทั้งหมดนะเป็นของเทียมทั้งหมดเลยไม่มีไม่มีน้ำมันข้างในหรอก เนี่ย สถานสถานซวง ก็คือดูแล้วเห็นไหมมันไม่ได้ซุดไม่ได้แตกอะไรนะแต่คือมันเป็นของ อ่าของเทียมนะครับอะไรทดแทน นะครับมันไม่มีอะไรเลยถ้าของแท้มาก็คือเปลี่ยนน้ำหนักคนละอย่างแล้วก็มันจะมีวันที่เขียนด้วยนะ ของแท้นะครับ ก็ผมเปลี่ยนของแท้ไปเลยสามลูก นุ่มๆสตาร์ทเครื่องนุ่มนิ่งโหนั่งสบายเลยในรถนะครับ นิ่ม แบบคนละเรื่องเลยนะของแท้ ของแท้ไม่แพงนะครับ ก็ต่อหนึ่งลูกก็ลูกละพันกว่าบาทสามลูก สามพันกว่าสี่พันกว่าบาทนะครับ เออเมื่อวานไม่ไม่ถึงเนี่ยสามพันกว่าบาท สองพันหรือสามพันกว่าบาทเพราะว่าเมื่อวานซื้อ ลูกปืนล้อด้วยนะครับ นะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยของแท้นะ อันนี้ลูกหิ้วเกียร์อันนี้เกียร์นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้อยู่กับแหลกนะของแท้เหมือนกันเนี่ยห่อมันอยู่นี่ เนี่ยห่อมันอยู่นี่นะครับ ก็ เอามาใส่เอาแล้วนี่อะไรวะเนี่ยเหลือ ทั้งหมดเนี่ยสี่พัน นะครับบิน บินสี่พันนะครับเนี่ยบินเนี่ย เนี่ยสี่พันนะครับ สี่อย่างเพราะว่ามีลูกปืนล้อด้วยแสดงว่าแท่นเครื่องเนี่ยมันก็ไม่แพงเนาะของแท้นะ มันก็ไม่ได้แพงเนาะใช้ของแท้ดีกว่านะครับ แท่นเครื่องใช้ของแท้ดีกว่านะผมว่า นะครับเพราะว่ามันมีลูกปืนล้อ ลูกปืนล้อเท่าไหร่วะ สี่รายการ แท่นเครื่องแท่นเครื่องแท่นเครื่อง อันนี้ลูกปืนล้อหลัง แท่นเครื่องก็ อย่างละพันสองพัน เจ็ดร้อยอะไรเงี้ยนะสองพันกว่าบาทสามพันนะครับแล้วก็ลูกปืนล้ออีกพันหนึ่ง นะครับพันห้าสิบบาท ทั้งหมดก็ สามพัน นะครับไอ้ลูกปืนไอ้แท่นเครื่องอย่างเดียวนะครับ สองพันกว่าบาท สามพัน ก็ไม่แพงนะสำหรับ Jazz จี ดี นะครับ แต่ถ้าเป็น จี อี ก็จะแพงกว่า ใช้ของแท้ดีกว่านะครับ อย่าไปใช้เลยของเทียม นุ่มเลย นุ่มๆเลยครับ สตาร์ทเครื่องนิ่ง นั่งสบาย ของเดิมนี่สถานยันหม้อน้ำเลยเนี่ย สถานยันหม้อน้ำเลย โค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 กเลย สถานไปหมดเลยนะครับ ของเดิม อันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย มันของแท้หมดเลยนะ แล้วก็หิ้วเกียร์สองเนี่ยสองลูกข้างบนแล้วก็ข้างหลัง ลูกที่สามนะครับ ของแท้ เครื่องก็เปลี่ยนใหม่นะ เครื่องเกียร์นะครับ ย้ำกันเข้าไป เครื่องเกียร์เปลี่ยนใหม่ กล่องใบใหม่ อ่า สลับสายไฟใหม่อะไรใหม่ ก็สตาร์ทติดวิ่งได้ลอง test หมดแล้วนะครับ แล้วก็เอาไฟหน้าไปทำใหม่ ตอนนี้ก็คือประกอบขับเล่นได้หมดแล้วนะครับ เหลือแต่ข้างใน ข้างในก็จะเก็บเสียงก็ก็แก๊กๆหน่อย พรุ่งนี้ก็จะเปลี่ยนลูกปืนล้อหลังขวานะ พรุ่งนี้ เพราะวันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ลูกปืนหลังก็จะเป็น จี เอส พี นะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะ แบบนี้นะครับ ก็เจ้าของทุ่มทุนสร้าง <laughs> นะครับ ส่วนคันนี้ก็ เปียกฝนอีกแล้ว คันนี้ก็วางเครื่องใหม่นะ Camry นะครับ เอ ซี วี สามสิบ คันนี้ก็วางเครื่องเกียร์นะครับ เครื่องเกียร์ เครื่องเกียร์นะครับ เครื่องเกียร์ใหม่ หม้อน้ำใหม่ ช่วงล่างใหม่ ช่วงล่างใหม่เนี่ยไม่ถึงอะไรอ่ะ อันนี้เครื่องเกียร์ แท่นเครื่อง หม้อน้ำนะครับ แล้วก็ลูกปืนล้อ เพลาขับ ลูกปืนล้อสี่นะครับ ล้อหน้าหลังเลย แล้วก็เพลาขับนะครับ เพลาขับสองอัน ซ้ายขวา เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ น้ำมันเครื่องก็เป็นเชลนะครับ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ แล้วก็น้ำมันเกียร์ก็จะเป็นของ Toyota นะครับ Toyota เลยครับ ที ไอ วี ไม่ใช่ ดับเบิลยู เอส นะ เป็น ที ไอ วี นะครับ ก็ใช้ได้ เอ่อ รถพวกนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานอื่นต่อวันนี้ก็ทั้งวันเลยนะครับ กับ D-Max D-Max แล้วก็ Camry นะครับ เปลี่ยนลูกหมากล่างนะครับ เปลี่ยนลูกหมากปีกนกล่าง Camry นะครับ ส่วน D-Max ก็อาการหนักหน่อย แต่ก็ไม่ได้ถ่ายว่าวุ่นๆ คันเดียวเลย คนเดียวเลยนะครับ สองคัน ทั้งวัน กลับไปเมื่อสักพักนี่เองนะครับ กลับไปเมื่อตอนหกโมง ก็ขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมวันนี้ครับ ฝนตก โอ้โห อยู่ๆก็ตกอีกแล้วนะครับ ตกน่าจะตกทั้งคืนนะครับ ขอบคุณครับ ณ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี <laughs> นะฮะ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ